สวัสดีครับครูลานนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะมาเรียนในเรื่อง ฟังก์ชันตรีโกณมิตินะครับซึ่งจะเป็น บทแรกเลยนะครับที่เราจะได้เรียนกันใน คณิตศาสตร์เพิ่มเติมม ห้า นะครับ นะ ก่อนที่เราจะไปเรียนในฟังก์ชันตรีโกณมิตินะครับเรามาทบทวนความรู้เดิมก่อนนะครับในเรื่อง อัตราส่วนตรีโกณมิติก่อนนะที่เราเคยเรียนไปตอนม.ต้น นะพอจะจำได้ไหมครับนะ อัตราส่วนตรีโกณมิติ นะครับก็ นึกถึงอะไรเลยครับ รูปสามเหลี่ยมมุมฉากเลยนะเรามาทบทวนที่รูปนี้เลยนะครับ ครูให้รูป สามเหลี่ยมมุมฉาก เอ บี ซี นะครับให้มุม C เป็นมุมฉากนะครับแล้วก็มีด้าน A B C ตามรูปเลยนะครับ นะ เรามาพิจารณากันที่มุม A นักเรียน นะมุม A ครูให้ขนาดของมุมเป็นเซตาก่อนแล้วกันนะครับ นะพิจารณาที่มุม A นะแล้วเราจะเรียกด้านอื่นๆว่าอะไรบ้างนะครับ ด้าน A ด้าน A ครับ A เล็กตรงนี้ครับเราจะเรียก ด้านนี้ว่าด้าน ด้าน ด้านตรงข้ามมุมนะครับ ด้านตรงข้ามมุม ใช่ไหมเพราะมันอยู่ด้าน ตรงข้ามของมุมที่เราพิจารณาก็คือมุม A ถูกต้องไหมครับนะ ด้านตรงข้ามมุมหรือเราเรียกสั้นๆว่า ด้านข้ามนะครับตรงนี้คือด้านข้าม นะต่อไปด้านด้าน C ล่ะครับด้าน C ด้าน C ตรงนี้ นะ ด้าน C เราจะเรียกว่าเป็นด้าน อะไรครับ ตรงข้ามตรงข้าม ตรงข้ามมุม มุมอะไรครับมุมฉากใช่ไหม C เป็นมุมฉากใช่ไหมครับ ด้าน C ก็เป็นด้านตรงข้ามมุมฉากหรือเรียกสั้นๆว่าเป็นด้าน ด้านฉากนะครับด้านฉากเฉยๆนะ ต่อไปด้านสุดท้ายครับด้าน B ด้าน B ครับ เราเรียกด้าน B ว่าอะไร ด้าน B เราจะเรียกว่าด้าน ด้านประชิดมุม ใช่ไหมเพราะมันติดอยู่มุม A เลยใช่ไหมครับ ด้านประชิดมุม ด้าน B คือด้านประชิดมุมหรือเรียกว่าด้าน ชิดครับ ชิดสั้นๆคือชิด นั้นด้านก็จะมี ข้าม ฉาก ชิด นะครับด้านข้ามด้านฉากด้านชิด ตามนี้เลย นะ อ่ะ เรามาดูในส่วนของอัตราส่วนของตรีโกณมิติบ้างนะครับ ว่า ในแต่ละฟังก์ชันนั้นเป็นยังไงบ้างนะครับก็จะมี มีหกอัตราส่วนนะครับหรือ ที่เราเคยเรียนมาแล้วก็คือ ตรงนี้เนาะ อันนี้คือ นะครับส่วนด้านซ้ายนี้นะคือชื่อเต็มๆของมัน นะครับแต่ เราจะเรียกแบบย่อแล้วกันนะ เช่น sin ตรงนี้นะครับ sin ของมุม A เราก็เรียกว่า sin A เฉยๆแล้วกันนะครับ sin A ต่อไป cosine cosine ของมุม A เราก็เรียกว่า cos เฉยๆแล้วกันนะครับ cos A tangent นะครับ tangent tangent ของมุม A แล้วก็เรียกว่า tan เฉยๆนะครับ tan ของมุม A นะ หลักๆคือสามด้านนี้เพราะว่าอีกสามตัวที่เหลือคือ ส่วนกลับนะครับมันเป็นส่วนกลับซึ่งกันและกันส่วนกลับของอะไรบ้างครับ โค cosecant นะครับหรือ cosec ตรงนี้ นะครับคือส่วนกลับของ sin นะครับ โค cosec ของ A นะครับคือส่วนกลับของ sin secant นะครับ sec ตรงนี้ sec คือส่วนกลับของ ของ cos นะครับ ตรงนี้ sec ของมุม A คือส่วนกลับของ cos แล้วตัวสุดท้ายครับ cottan นะครับ cotangent ตรงนี้ คือส่วนกลับของ tan เราที่เรียกว่า cot เฉยๆนะครับ cot sin cos tan cosec sec cot sin cos tan cosec sec cot นะครับมีหกอัตราส่วนนี้นะ ในแต่ละอัตราส่วนมีอะไรบ้างนะครับเราไปดูที่ sin ก่อนเลย พอจะจำได้ไหมครับ sin คืออะไรนะครับ sin คือ sin คือ ข้ามส่วนด้วย ส่วนด้วยฉาก จำได้ไหม ข้ามฉาก cos ล่ะครับ cos คือ ชิดส่วนด้วย ฉาก ต่อไป tan tan คือข้าม ส่วนด้วย ชิด นะครับ ข้ามฉากชิดฉากข้ามชิด นะครับจำสามตัวนี้ได้พอนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าที่เหลือมันคือส่วนกลับ นะครับส่วนกลับซึ่งกันและกัน นะครับ cosec เป็นส่วนกลับของไซน์ก็เอามากลับเศษเป็นส่วนเลยครับ ไซน์ A เป็นข้ามส่วนฉากดังนั้น cosec A ก็ต้องเป็น ฉากเอาคนละสีแล้วกัน นะครับ cosec A ก็จะเป็น ฉากส่วนด้วยข้าม นะ sec ก็เป็นส่วนกลับของ cos นะครับ cos คือชิดฉากดังนั้น sec ก็คือ ฉากส่วนด้วยชิด แค่นั้นเอง สุดท้ายครับ cot cot ก็คือส่วนกลับของ tan tan คือข้ามชิด ดังนั้น cot ก็คือ ชิดส่วนด้วยข้าม แค่นั้นเอง นะแล้วอ่ะ แต่ละตัวมันตรงกับด้านอะไรบ้างเราก็มาเติมตรงนี้เลยครับ นะด้านแรก ด้านแรกครับ sin A sin คือข้ามฉาก ข้ามฉากคือด้านอะไรบ้างนะครับ ข้ามก็คือ A ฉากก็คือ C ดังนั้น sin A ก็คือ A ส่วน C เห็นไหม cos ล่ะครับ cos คือชิดฉาก ชิดคือด้านไหนครับ ชิดคือด้านประชิดมุมก็คือด้าน B ฉากก็เป็นด้าน C เหมือนเดิม แค่นั้นเอง นะครับ ตัวต่อไป tan ครับ tan tan คือข้ามชิด ข้ามชิด ข้ามก็คือ A ชิดก็คือ B ดังนั้น tan ก็คือ A ส่วน B พอได้ไหม ได้สามตัวนี้แล้วก็ จบเลยครับ เพราะว่าที่เหลือคือส่วนกลับ นะครับ ก็กลับเศษเป็นส่วนเลยนะครับ ก็เป็น C ส่วน A C ส่วน B B ส่วนด้วย A จบเลยนะครับ แค่นี้ นะ ทวนอีกรอบครับ sin cos tan ข้ามฉาก ชิดฉาก ข้ามชิด sin cos tan ข้ามฉาก ชิดฉาก ข้ามชิด cosec เป็นส่วนกลับของ sin นะอย่าสับสนนะครับ อย่าสับสนนะ sec เป็นส่วนกลับของของ cos นะครับ cot เป็นส่วนกลับของ tan แค่นั้นเอง นะ อ่ะเรามาดูตัวอย่างกันบ้างนะครับนะจากรูปสามเหลี่ยมมุมฉากต่อไปนี้นะครับ จงหาค่าของฟังก์ชัน ตรีโกณมิติทั้ง สาม ฟังก์ชันของมุม A นะเราพิจารณาที่มุม A มุม A อยู่ตรงไหน ตรงนี้นะมุม A นะครับ ทั้ง สาม ฟังก์ชันนะครับสามฟังก์ชันหลักๆของตรีโกณก็จะมีอะไรบ้างนะ sin sin cos tan sin cos tan ข้ามฉากชิดฉากข้ามชิด <laughs> เดี๋ยวท่องได้แล้วนะ นะครับเอา sin sin ข้ามฉากข้ามก็คืออะไรครับ ข้ามก็คือห้า ฉากก็คือ สิบสาม คิดตามทันนะ cos ครับ ชิดฉากครับ cos คือชิดฉาก ชิดก็คือ สิบสอง ฉากก็คือ สิบสาม tan ครับ ข้ามฉากชิดฉากข้ามชิดข้ามชิดข้ามก็คือห้าชิดก็คือ สิบสอง นะตอบแล้ว หลักๆทั้งสามถ้าครูถามต่อแล้วครับอีกอีกสามตัวที่เหลือนะคืออะไรบ้างนะ cosec cosec ใช่ไหม cosec sec แล้วก็ cot ทำได้ไหมได้อยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นส่วนกลับแค่นั้นเอง นะครับ cosec ก็ส่วนกลับของไซน์ก็เป็นอะไรเลย สิบสามส่วนห้า sec ก็คือส่วนกลับของ cos ก็คือ สิบสามส่วนสิบสอง นะครับ cot ก็คือส่วนกลับของ tan ก็คือ สิบสองส่วน ห้าแค่นั้นเอง นะครับ ตัวอย่างที่สอง นะครับ จากรูป กำหนดรูปสามเหลี่ยมมุมฉากต่อไปนี้จงหาเหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมลุยเลย น่าจะได้แล้ว นะครับ sin A เท่ากับอะไรเลยครับข้ามฉากก็คืออะไรเลย สามส่วนห้า cos ครับ cos A ข้ามฉากชิดฉากชิดฉากก็คือสี่ส่วน ห้า ต่อไปสุดท้ายครับ tan tan A ก็คืออะไรครับข้ามชิดก็คือสามส่วนด้วย สี่แค่นั้นเอง นะ สำหรับคลิปแรกก็จะมาทบทวนประมาณนี้ก่อน นะครับ นอนประมาณนี้ นะใครที่ลืมไปแล้วก็กลับไปจำนิดนึงนะครับนะไซน์ก็แทนข้ามฉากชิดฉากข้ามชิด cosec เป็นส่วนกลับของไซน์ sec เป็นส่วนกลับของ cos cot เป็นส่วนกลับของ tan นะก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปต่อไป นะครับคลิปนี้ก็ มีแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ